เรามาดูดอกคูนนะครับ คือ ดอกราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นต้นไม้ประจำประเทศชาติของเรา ก็เป็น หนึ่งในไม้มงคล ก็จะออกดอกช่วงฤดูแล้งนะครับ การออกดอกก็จะทิ้งใบนะครับ ฝักจะเป็นสีดำ ขยายพันธุ์โดยใช้ฝัก อันนี้คือนะ ต้นนี้ก็ยังเพิ่งดอกตูมนะครับ ยังออกไม่มาก มาดูดอก ที่บานแล้ว บ้านเราก็เรียกทีก็เรียกว่าลมแรงนะครับ ภาษาอังกฤษเรียก Golden shower นี่คือฝักมันนะ ก็ไม่ชมแล้วนะครับ